เมลี ไหนขนมปังลูก ขนมปังแบบ healthy อย่างดีนั่นน่ะ นี่เอาของพ่อมาให้เป็ดค่ะน้องเมลีน้องเมลีแอบเอาของพ่อมาให้เป็ด <laughs> กินไปด้วยให้เป็ดไปด้วยค่ะเพราะว่ามันเป็นขนมปังแบบว่า ดีๆของเรานี่แหละเอามาให้อันนั้นเอามาให้เป็ด หมดหรือยังคะ เหลือแผ่นหนึ่ง เอาของพ่อมาให้เป็ดเลยไม่ได้ซื้อเอาของใหม่ๆมาเลยได้นะลูกของแบบ healthy สุขภาพดีเลยนะเพื่อสุขภาพ เอ้า นู่นเดี๋ยวไหนเมลี่ ชอบมากเลยจ้ะมาเอาอาหารมาให้เป็ด อันนี้พาคุณย่ามาด้วยจ้ะ เปลี่ยนที่นั่ง3ทีเลยพี่น้องตอนแรกอยู่ตรงนั้นเมลี่ย่าเธอ
ร้อน
หน้าจอยก็มาตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนไปตรงนั้นอีก <laughs> อ๋อเออ
ย่าพามาตรงนี้ ย่าแกปวดแกเจ็บหลังนั่งตรงนั้นแกจะเปลี่ยนตรงนี้
เออ
Mummy, can I take my shoes and socks off?
โอเคเอาไปไว้กับย่านะลูก อย่าให้เปียกนะลูกเด้อ
ที่นั่งพูดเลย โฟ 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 เปลี่ยนที่นั่ง
เปลี่ยนที่นั่ง4ครั้งนะ
This is four.
Yeah.
เนอะย่านั่งตรงนี้แกบอกปวดหลัง
มันแข็งว่ามันนั่นไปเออ
แล้วย่าแกมาเปลี่ยนตรงนี้แกบอกว่ามันโอเคทีนี้แดดไงจอยเลยบอกว่ามานั่งนี่เหอะ
เออ เออตรงนี้พอดีใช่เออ
โอ้โหมันที่ฉันที่เล่นก็ที่ไทยคอมเด้
You don't want to go so far.
เฮ้ย not right not deep
No.
not deep water not deep ไม่ได้พี่ชาย
แม่นไม่บอดี
not deep
Towel with her.
ตัดออกแล้วก็เห็น เออ เปียกแน่อยู่ได้นี่ไม่นี่ไม่เป็นไร
Oh, Tuesday to Thursday.
ไอศครีม time พี่น้องจ๋า ขนาดไม่ร้อนนะนี่ยังอยากกินไอศครีมกัน อ่ะเมลี่เอา double ไอศครีมเนาะ small ก็3กับของย่าเอาวานิลา โคน เป็นโคนจ้ะ อันนี้ของย่าจ้ะวานิลาอันนั้นเมลีได้ไปแล้ว ช็อกโกแลตไอศครีมเพิ่นวันนี้วันเปิดหูเปิดตาคุณย่าจ้ะ เลี้ยงไอศครีมคุณย่ากับน้องเมลี่ <laughs> แต่ว่าไอศครีมหนูนะจ๊ะถ้าเป็นไอศครีมข้างนอกนี่จะแพง จะแพงมากๆ แพง กว่าที่เราซื้อในห้างมันก็จะเป็นธรรมดาแหละเพราะเขาเสียมาตั้งขายแล้วก็ต้องเสียค่าไฟค่าอะไรนะจ๊ะเนาะ ซึ่งเขาจะขายได้เฉพาะช่วงหน้าร้อนประมาณนี้เนาะ1โคนที่เมลีกินแบบเล็กนะคะ3ปอนด์คูณ45ดูเนาะคุณย่าก็3ปอนด์ซึ่งถ้าเราไปซื้อกล่องหนึ่งแบบของแบบดีเลย4ปอนด์4ปอนด์กว่าๆพี่น้องกล่องใหญ่ๆเลยนะแต่คือไม่เป็นไรพูดให้ฟังพูดสู่ฟังน่ะนะจ๊ะว่าลักษณะมันเป็นแบบนี้เนาะแต่ว่าทรายกับจอยนี่คือไม่กินอยู่แล้ว
ไม่กินจ้ะ
เออเพราะว่าอิ่มมากย่าแซวอยู่ว่ากินข้าวกันอิ่มก็เลยไม่พากันกินใช่ไหมจังซี้นะจ๊ะ
อิ่ม นอนนอน
อันนี้บ่ต้นอันนี้บ่
ใช่
นั่นล่ะ
ย่าว่าไงรู้ไหมเพื่อนๆบอกให้จอยอะเอาเชไอ้
เอาเชอร์รี่เอาผลไม้หนีจากทรายว่าซั่นเออ
ผลไม้ เธอเธอเอานั่นหนีจากเขาเดี๋ยวเขาจะกินหมดนะ
เออ เออนั่นล่ะ <laughs>
ย่าบอกจอย ย่าบอกว่า พี่สายนี่กินกินเยอะมากกินแล้วมีหลายจานมาก
อืม อืม
แก
คนเดียว3-4จานแต่เพิ่นน่ะกินจานเดียวประมาณนี้นะจ๊ะ
เออ แกพูดแกก็สังเกตลูกสะใภ้แกคักแค่นั้นเนาะ
เออสังเกตเพิ่นเว้าให้จอยฟังไงมื้อนี้
วันนี้เล่าหมดเลย <laughs> แล้วขอกลับบ้านไปกับจอยด้วย
เนี่ย <laughs> รายงานจอยหมดเลย เออ
เนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวจะพาเพิ่นไปดูบรรยากาศบ้านจอยด้วยเพิ่นขอกลับไปกับจอยหมายถึงว่าไปเปลี่ยนบรรยากาศเพิ่นว่า
ฉันขอติดรถไปด้วยได้ไหมอย่างเงี้ยจะ
เออ
ไปได้ไม่เป็นไรนะ
เออ
วันนี้ก็ขอบคุณหลายรอบอยู่เพื่อนๆ
หลายรอบอยู่
ที่ว่ามาตรงนี้กันด้วยอ่ะ
นั่นล่ะพี่น้อง ดีตรงที่เราได้จอดตรง disable หมายถึงว่าที่จอดรถของคนพิการน่ะนะจ๊ะก็คือของย่านี่คือเดินไกลไม่ได้ คุณย่าเลยได้บัตรผู้พิการน่ะจ้ะมาใส่หน้ารถจอดแล้วก็จะติดนี่เลยดีอยู่ค่ะ
Welcome.
You want to sit in here?
Yes, welcome.
You want to sit here, Mom? Here. This way. There.
Thank you.
You're welcome.
Oh, that's nice.
That's it.
Yes,
Is it okay?
The first time
that's fine, thanks.
ครั้งแรกที่คุณย่ามาบ้านจอย
Oh, look.
<laughs> Oh, look. <laughs> You see?
เบิ่งติเหล่าย่าว่า อลอดขนาดจอยพลิกไปเลยได้นี่2ครั้งหรือครั้งหนึ่งจอย
Yeah.
ไปครั้งหนึ่งแล้วจ้ะ You see?
Yes, they're all right, are these?
Yeah. It's a little bit, I think, raining. Even though rain, I just put in here. You see? When I have
ครั้งแรกคุณย่ามาบ้านจอย ตื่นตาตื่นใจค่ะ
cup of tea, I sit here.
Oh, look at them.
ดูทางมาเพราะว่าเพิ่นมาทัดคาสเตอร์นี่ตั้งแต่อายุประมาณ20 ปีเพิ่นว่า
It will done. The done.
Yeah.
ตอนนี้ย่าก็จะ90แล้วคิดเอาเพิ่นว่า 70 ปี
I bet it's warm in here.
ที่แล้ว
Mm. You see apple.
Yeah.
Apple.
Different to your apple.
<laughs> ย่าเสียว่ามันแตกต่างกับแอปเปิลเธอเลยนะทรายคือไม่มีสักลูกบ้านทราย นี่บ้านจอยเยอะนะทรายมันก็เลยแซวทราย
But there's loads of them in there.
Yeah, you think you
Does that get bigger?
No, I pick some and give to Sai. You know, like Sai eat this.
Just as they are.
Yeah. Ooh, drop.
Kill.
เนี่ยใครรถใครเนี่ย
มันพระเอกเจ้าบ่
ใช่
How taste, Mom? Sweet. Not very sweet, but
They're not, how can I put it? They're not quite as sweet
ไม่ได้หวานมาก
as the big
เหมือนตัวที่ใหญ่ๆ Yeah.
big ones.
Yeah.
This yellow one.
No, I've never seen them before.
You see? You
Is that a potato?
have look. You no. The green grade, Mom, is a plum. Look. อ่ะให้ย่าสังเกตให้ย่าดู
No.
น้องน้องมิลีเอา
I've never seen them before.
กระดูกไดโนเสาร์มาเนี่ย Yeah.
นี่แล้วย่าไม่เคยเห็นพลุมแดงเออพลุมเหลืองพลุมเขียวมาสั่น
น้องมิลีกินดิ
แม่นแล้วย่าก็รู้แต่วิกตอเรียนะ
Hmm.
ใช่
รุ่นสมัยโบราณน่ะนะ
แล้ว ก็อะไรนะสีสีม่วงๆอ่ะ
ดุมอะไรนะ อะไรนะ
Dumpling.
No เนี่ยก็ดุมสัน
What's them then?
Yeah. It's a plum.
Mummy.
Them are plums.
Green grade, yeah.
ค่ะวันนี้ถึงบ้านเราแล้วตอนเย็นค่ะก็จะทำอาหารสู่คุณย่ากิน ส่วนน้องเมลีกับพ่อไม้ก็เป็นอาหารเดิมที่เหลือก็คือ ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียวเหลือเยอะเลยที่ทรายทำเนาะใส่กลับมาใส่เปลี่ยนกางเกงขายาวแล้วใส่หนาว มาถึงบ้านตอนเย็นๆหนาวค่ะ เหมือนที่ทรายพูดสู่ฟังว่าที่อังกฤษมีอยู่3ฤดูใน1วัน ช่วงกลางวันเป็นร้อนอบอ้าวทรายได้ใส่กางเกงขาสั้นพาคุณย่าไปเที่ยวเหมือนที่เห็น กลับมาบ้านนี่ หลังจากมาจากบ้านจอยใส่ไข่เปลี่ยนขายาวเพราะเป็นรู้สึกหนาวหนาวค่ะ นี่อาหารเหลือเยอะเลยนี่ บ้านทรายก็จะกินง่ายพ่อกับลูกเขาก็จะกินทรายก็ไม่กินเนาะนี่ก็จะกินกับข้าวเหนียวที่เหลือนั่นแหละค่ะอาหารเย็นเนาะคุณย่าก็จะทำอย่างอื่นทรายอาจจะทำเป็นสลัดทูน่าค่ะ คุณย่าเขาชอบกินทูน่ามันเหลือมันทูน่ามีเยอะเพราะว่าเราซื้อมาไว้เลยเพราะคุณย่าเขาชอบเนาะส่วนใหญ่ย่าจะชอบทูน่าใน ไม่ใช่น้ำมันในน้ำมันในน้ำเลยนะคะนี่ในน้ำ แล้วก็มีผัก เนาะค่ะนี่แหละเขาชอบกิน แล้วก็มี อะไรนะ ที่เป็นสลัดนั่นไหมจ้ะนั่นแหละแค่นี้อาหารเย็นของเรา วันนี้คุณย่าดีใจมากๆที่ออกข้างนอกบ้าง แต่ว่ามันก็ออกอยู่แต่ไม่ได้ไปเที่ยวเหมือนที่เห็นจ้ะหมายถึงไม่ได้ไปนั่งดูคนเดินเล่น ไม่ได้เป็นชิลๆหน่อยนะส่วนใหญ่ออกข้างนอกกับทรายก็ไป ตามที่ทุกคนเห็นล่ะ วันนี้มีโอกาสแล้วอากาศมันดีเหมาะเจาะจอยก็มาพอดีน้องเมลีก็ปิดโรงเรียน ก็พาคุณย่าไปวันนี้เป็นความสุขของคุณย่าเพื่อนบอกว่าโอ้ย very nice กลับบ้านมาไปนั่งพักแล้วดูทีวีแล้ว เดี๋ยวไซก็จะทำกับข้าว เพราะตอนนี้5 โมงเย็นแล้วเนาะ คุณย่ากินทาน5 โมงครึ่งแล้วพ่อไม้กับเมลี พ่อไม้กลับมาถึงจะทานนั่นแหละพี่น้องคะเนาะชีวิตต่างแดนของไซก็มีอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะเนาะวันๆช่วงนี้ ก็ทุ่มเทกับคุณลูกกับครอบครัวนี่แหละเนาะ <laughs> พี่น้องดูแลตัวเองดูแลครอบครัว ดูแลคนรอบข้าง มีความสุขวันนี้วันข้างหน้ามันก็คงจะมีความสุขนั่นแหละพี่น้องชีวิตคนเราไม่ใช่มีแต่ความสุขตลอดไปพี่น้องไม่งั้นเขาจะไม่เรียกว่าชีวิตเนาะไม่งั้นก็คงไม่ใช่ใจคิดว่าไม่มีหรอกที่คนไหนที่จะมีความสุขตลอด มันต้องมีทั้งความสุขความทุกข์ปนกัน แต่ว่าเราจะต้องเรียนรู้รับมันให้ได้ในทุกทุกอย่างเนาะไม่ใช่ว่า เราเก่งอะไรนะ ไม่ใช่ว่าอุ๊ยอะไรเกิดมาจะต้องรับได้ไม่ใช่แต่ว่าคือเราจะต้องค่อยๆปรับตัวรับมันให้ได้ เหมือนที่ทรายสูญเสียคุณแม่พี่น้องคะที่ทรายเล่าสู่ฟัง4 ปีที่แล้ว ตอนแรกมันคือเสียใจความเสียใจยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า ชีวิตจะต้องดำเนินต่อไปพี่น้องจะมานั่งร้องไห้จะมานั่งเศร้าตลอดเป็นไปไม่ได้เนาะคนที่ยังเหลือมีชีวิตอยู่ ก็จะต้องทำให้ดีทำให้มีความสุข เพราะว่าทุกคนจะต้องจากไปในโลกนี้คิดให้ดีนะคะว่าสักวันก็ไม่มีเราจริงๆค่ะ เก่งแค่ไหนก็ช่างหนีความตายไม่ได้ สักวันหนึ่งก็จะต้องไม่มีเราจริงๆนะคะ ทุกคนคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ บ๊ายบาย